นามพุทธายาพระพุทธใจรัตนายานมาีโลภรัก่ิสาหัสงสุขามาพุทธธรมโมสังโฆยาถาพุทโมนะ ยะมะฮะเตระอะหังวันทามิตุระตุมอะหังวันทามิตาตุโยอะหังวันทามิสะพะโสพุทธาธรรมาสังฆะปชมิ